คุณเห็นเตียงนี่ไหมคะ เตียงเนี่ยนะ มันเป็นที่ที่แบบเป็นสนามรบอะค่ะ ยิ่งถ้าคุณกำลังจะมีความสัมพันธ์ บนพื้นที่เหล่านี้ค่ะ คุณต้องเป็นผู้ชนะและคุมเกมให้ได้นะ สาวๆ ไอ้เรื่องแบบนี้แหละ เสน่ห์กับทักษะเนี่ยต้องมาคู่กันนะจ๊ะ บางคนเนี่ยอาจจะมั่นใจว่าตัวเองอะได้ทั้งสองเรื่องเลย แต่คุณเชื่อไหมคะ ผู้หญิงบางคนไม่มีทั้งสองเรื่องเลย มาฟังกันค่ะ เข้าใจเรื่องแรกกันเลย เรื่องของเสื้อผ้าค่ะ มันมีใส่ เพื่อเอามันออกไปค่ะ ต้องตรวจเช็คให้ดีนะคะ ว่าเสื้อผ้าของคุณเนี่ยพร้อมหรือเปล่า มันเป็นเสื้อผ้าที่พร้อมจะทำมา ให้พร้อมเพื่อถอดแค่ไหน ถ้าคุณไม่ได้คิดเผื่อไว้ มันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูยากขึ้นกว่าที่คิด ข้อที่2ค่ะ วันนี้คุณอาบน้ำหรือยัง หยอกหยอกค่ะดิฉันจะพูดถึงเรื่องว่ากลิ่นเนี่ยของคุณเนี่ยมันเป็นยังไง กลิ่นตัวหรือเปล่า หรือว่ากลิ่นหัวหรือเปล่า มันเป็นยังไง ที่สำคัญนะคะ หลายคนตกมาตายกลิ่นปากค่ะ บางคนนะคะ กระดกกาแฟช่วงบ่าย บางคนเขาก็ไม่ชอบกลิ่นกาแฟนะคะ มันเหม็นยังกับอมศพมาเลยล่ะ ยิ่งผู้หญิงบางคนจกส้มตำปูปลาร้ามาค่ะ มันไม่ใช่เหม็นแค่ปากนะคะ มือและปลายเล็บของคุณเนี่ย มันก็ติดกลิ่นเหม็นๆมานะคะ ยิ่งไอ้พวกจกข้าวเหนียวมาด้วยเนี่ย ตัวดี มันหนืดอยู่ตามปลายนิ้วเนี่ยค่ะ และถ้าคุณกำลังจะไปขึ้นสังเวียน เรื่องเล็กน้อยพวกนี้คุณอย่าได้พลาดเชียว และก็ข้อสุดท้ายค่ะ จริตสำคัญเมื่อคุณอยู่บนเตียง จะต้องรู้จักการสัมผัสค่ะ สัมผัสราวกับพูดคุยแล้วหรือยัง คุณต้องทำให้ร่างกายของคุณพูดได้แทนปากของคุณ ต้องรู้จักรับและส่ง เมื่อก่อนดิฉันเคยคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่พอผ่านมาจนถึงวันนี้ ฉันได้เรียนรู้ว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้ ลองเทสดูก่อนค่ะ คุณลองลูบไล้ตัวคุณดูก่อน ลองดูนะคะว่าคุณลูบไล้ตัวเองแล้วเนี่ย คุณเกิดความรู้สึกอะไรไหม หรือว่าคุณรำคาญ หรือจั๊กจี้หรือเปล่า และถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะคะ คุณต้องรู้จักเรียนละ และเดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็เม้นต์มาให้ด้วย